ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการแพ็คแตงตั้งนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือประมาณลูกขนาดนี้นะฮะ เราจะใช้เป็น แตงตั้งนะครับเราจะทำให้ดู จะมี วิธีการแพ็คยังไงนะครับเนี่ยครับมาชม นี่ฮะมันก็จะเป็นห้าแถวแบบนี้นะครับ นะครับหลังจากที่เราตั้งแถวแรกไปแล้วนะครับเราก็ หา ลูกต่อไปเป็นแถวที่สอง นะครับแพ็คขอบก่อนก็เรียงมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับจับใส่จับใส่ไปเลย นะครับ ลูกสั้นหน่อยเรามองด้วยสายตาเราก็เอาไว้ชิดขอบ ตึงถุงมาอย่างนี้ครับอ่าแล้วก็ จับยัดใส่ นี่ครับ เราก็จะได้แถวที่สอง นะครับ ก็ทำขึ้นไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เอาไว้ขอบอย่างนี้ครับ แล้วก็ ดึงขอบก่อนนะครับตรงกลางแล้วก็หามาใส่ปั๊บอย่างนี้เลย นะครับมันก็จะง่าย นะครับ เทคนิคไม่มีอะไรมากครับ นี่ ทำถุงให้ตึง เลือกลูก ที่มันมีขนาดเท่าๆกัน แค่นั้นฮะไม่มีอะไร นี่ครับทำมาถึงขอบนี้เราก็ชิดมาขอบนี้ก่อนปึ๊บ แล้วก็เลือกมาหนึ่งลูก มาใส่ตรงนี้มันก็จะง่ายไม่ใช่ว่าดัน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 มาฝั่งนี้มัน